ราศีมีนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากความฝันแปลกๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์ค่ะ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์แอนค่ะ 5 ราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ
ก่อนรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราโหราวิวัฒน์ด้วยนะครับ
มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ
ครับผม
5 ราศีมีโชคในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นี้ กับบรรยากาศที่แสนจะคุ้นเคย เริ่มต้นที่ราศีแรกค่ะ ที่จะมีโชคประจำงวดนี้ได้แก่ชาวราศี
ราศีกรกฎครับ
กรกฎนะคะ โดดเด่นมากค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากคนในครอบครัว
ครับ
และก็ต้องเป็นคนที่สูงวัยนะคะ หรือว่าร่วมกับคนที่สูงวัยจ้ะ
ครับ คนในครอบครัวก็อย่างที่น้องแอนบอกครับว่าต้องคนในครอบครัวที่มีอายุมากกว่าชาวราศีกรกฎ เท่านั้น นะครับ แล้วก็มีโชคร่วมกับคนมีอายุ อันนี้ก็คือนอกบ้านได้ ในบ้านได้ เพื่อนร่วมงานได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ นะฮะ
ถ้าเขาแทง เอ้ย ถ้าเขาซื้อ เลขอะไรเราก็ฝากเขาซื้อด้วยหรือเอาเลขที่เขาจะซื้อนั่นแหละมาเป็นตัวกลับอะไรอย่างเงี้ย
น่าตาม
มีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะจ๊ะ
ครับผม
และราศีที่2ค่ะราศีที่2ที่จะมีโชคในงวดนี้คือชาวราศี
ครับผม ราศีพฤษภครับ
ยินดีด้วยจ้า ชาวราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทางเพื่อนใหม่
ครับ
และเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุค่ะ
โอเค การเดินทางกับเพื่อนใหม่นี่จะมาคู่กันนะครับ เราจะต้องเน้นว่าการเดินทางแล้วไปพบเจอคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ นั่นนะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าเดินทางไปเดี่ยวๆ ไม่ได้สนใจใครเลย ฉันไปคนเดียว ฉันไม่รู้จักใครเลย อันนั้นก็เว้นไป
ใช
จบไป่ นะครับ แต่ถ้ามีปฏิสัมพันธ์กับใครในระหว่างทาง ระหว่างการเดินทาง นั่นคือเรามีโชคมีลาภแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุอันนี้ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ หรือเราเดินทางแล้วไปเห็นเฮ้ยรถชนกัน อุบัติเหตุเกิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็จดจำตัวเลขนั้นๆไว้นะครับ แล้วก็เอามาบอกกล่าวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเรานะ ให้เขามีโชคมีลาภ อันนี้มันเป็นทริคนะ ไม่ใช่ว่าเราได้มาแล้วเราจะมาเก็บไว้คนเดียวไม่บอกใครไว้เดี๋ยวเลขเคลื่อน แต่ กรณีนี้คือต้องบอก ต้องกระจายเพื่อจะได้แชร์จะได้แบ่งกัน ครับ
ถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่ม วันนี้เจออุบัติเหตุที่นี่ ถ่ายเพื่อเก็บไว้เป็นความจำเราก่อนว่าเดี๋ยวงวดนี้แหละไอ้เลขนี้แหละจะเอาไปนะคะ
โอเคครับผม
และจะได้โชคจากเลขนั้นค่ะ
ครับ
ราศีที่3ที่จะมีโชคค่ะ
ครับ
ได้แก่ชาวราศี
ราศีมังกรครับ
ชาวราศีมังกรนะคะ โดดเด่นที่จะมีโชคจากบุตรหลานบริวารค่ะ คนรัก หรือว่ามีโชคร่วมกับคนรักค่ะ
อย่างกรณีบุตรหลานบริวารเนี่ยนี่ก็ชัดเจนแหละบุตรหลานก็คือคนในบ้านที่อายุน้อยกว่าไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นลูกเป็นหลานน้องก็ได้ลูกพี่ลูกน้องก็ได้ที่อายุน้อยกว่าแล้วก็บริวารนั่นก็คือใครก็ตามที่อยู่ใต้อานัตเราหรือว่าเราดูแลอยู่อันนี้ไม่ได้เน้นว่าจะต้องอายุน้อยกว่า
อืม อืม อืม
จะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้เป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้ที่เราดูแลเขาอยู่
อืม
นะครับแล้วก็บริวารในที่นี้หมายถึงเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าหรือลูกน้องด้วยก็ได้
อ่าลูกน้องกำลังเก็งเลขอยู่พอดีเราเดินเข้าไป
นะครับ ครับ สะกิดเลยสะกิดเลยนะ
เลขอะไรอะ
ครับ
แล้วก็เอาเลขไปซื้อนะจ๊ะอืม
ส่วนคนรักต้องเน้นว่าคนรักของชาวราศีมังกรที่
อืม
มีพื้นเกี่ยวกับโชคลาภในพื้นเดิมถ้าเขาเป็นคนมีโชคมีลาภ
อ๋อ
รอบนี้เราจะมีโชคมีลาภร่วมกับเขา
อืม
แต่ถ้าพื้นเดิมเขาไม่ได้มีโชคมีลาภอยู่แล้วเราก็ ผ่านๆไปถือว่าไม่ได้ยินประโยคนี้แล้วกันอะไรอย่างนี้
อืม อื ม
นะฮะต้องเน้นเรื่องนี้ด้วย
ถ้าภรรยาหรือสามีมีโชคต่อๆกันมาหลายๆงวดงวดนี้เราอย่าลืมร่วมด้วย
ครับ ใช่เราต้องร่วมกับเขา
มีนักใช่ไหมขอมีบ้างสักงวดหนึ่ง
อารมณ์ประมาณนั้นครับ
อืมราศีที่สี่ค่ะที่จะมีโชคในงวดนี้ขอแสดงความยินดีกับชาวราศี
ครับ ครับ ราศีมีนครับ
ราศีมีนอีกแล้วราศีมีนนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเพื่อนค่ะคนที่มีอายุเลขเก่าหรือว่าความฝันแปลกๆแปลก
ครับ ครับ อันนี้ราศีมีนเนี่ยข้อนี้เอาเรื่องเน้นๆก่อนก็คือเรื่องความฝันแปลกๆก่อน
ๆอืม อ่าฮะ
ฝันแปลกๆนี้อาจจะฝันแบบ พิสดารพิสดารหน่อยอ่ะ
อืม
คือมันไม่ได้ฝันทั่วไปแบบฝันว่าไปเที่ยวไปเจอคนโน้นคนนี้ขับรถหรืออะไรเงี้ยอาจจะฝันว่าไปปีนเขาไปโดดหน้าผาหรือว่าฝันอะไรที่มันพิลึกพิลั่นอ่ะไปเจอศพนอนกับศพไปอยู่ในป่าช้านู่นนี่นั่นอ่ะความฝันที่มันไม่ได้แบบอยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่เราจะคุ้นชินคุ้นเคย
อืม อืม
นั่นคือความฝันแปลกๆเนี่ยอย่างน้องแอนเนี่ย
อืม
ปกติน้องแอนก็ใช้ชีวิตประจำวันก็จะเป็นไปทำงานไปสังสรรค์กับเพื่อนนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องแอนฝันว่าฉันเข้าฟิตเนสฉันลดน้ำหนักนั่นคือความฝันที่แปลกสำหรับน้องแอน
อืม แม่
มันไม่ได้เป็นการบูลลี่แต่นั่นเป็นเรื่องแปลกสำหรับน้องแอนจริงๆนะฮะ
อืม <laughs> ก็คือเรื่องจริง
โอเคคราวนี้เพื่อนนี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่จะเน้นว่าเพื่อนที่มีอายุมากกว่าเป็นหลัก
อืม
นะครับเพื่อนที่มีอายุน้อยสำหรับชาวราศีมีนรอบนี้บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ทำให้เราเสียทรัพย์เสียโชคด้วยซ้ำแต่ถ้าเพื่อนที่อายุมากกว่าหรือคนที่มีอายุมากกว่าในที่ทำงานอันนี้มีเกณฑ์
อืม อาทิเช่นเพื่อนหมื่นแทงเลขอะไรเหรอเพื่อนหมื่น
เพื่อนหมื่นไม่เล่นนะ
<laughs>
<laughs> เพื่อนหมื่นอาศัยดวงเมียอย่างเดียว ถ้าเมียเล่นเนี่ยเพื่อนหมื่นก็จะได้แบบ อาศัย
ใบบุญ
ใบบุญ
ใบบุญสักสัปดาห์ละ2ใบแดงๆ
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นแล้วแต่เขาจะดูแลเลี้ยงดูนะสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือเลขเก่า
อืม
เลขเก่าของชาวราศีมีนเน้นว่า เลขที่เล่นหรือว่าเลขที่คุณซื้อมาล่าสุดเลขสุดท้ายคือเลขอะไร
อืม
ถ้าเพิ่งเล่นมาล่าสุดก็คือ16ตุลาก็เลขนั้นแหละต่อให้ถูกก็เอากลับมาเอามากลับเอามาพลิกแพลงตะแคงไงอะไรก็ว่าไป
อืม และราศีที่ 5 ที่จะมีโชคในงวดประจำวันที่
ครับ
1 พฤศจิกายนนี้นะคะ ได้แก่ชาวราศี
ราศีกันครับ
กันค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคกับบริวารที่อายุมากกว่า
ครับ
สัตว์เลี้ยง แล้วก็คนเคยใกล้ชิดแต่ตอนนี้อยู่ทางไกลจ้า
ครับโอเค เริ่มจากบริวารที่มีอายุมากกว่าก่อน
อืม
ก็แน่นอนครับบริวารก็คือญาติพี่น้องคนใกล้ชิดที่เราอุปการะเราดูแลนะครับหรืออยู่ใต้อานัตเราลูกน้องเราอะไรก็ว่าไปนี่คือคนที่จะมาให้โชคให้ลาภกับเรา
อืม อืม
กรณีสัตว์เลี้ยงต้องบอกก่อนว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเก่าแก่ สัตว์เลี้ยงที่อยู่กับเรามานาน
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
อย่างนั้นก็ได้นะอย่างนั้นก็ได้ไดโนเสาร์ก็ได้นะครับ
<laughs>
สมมุติถ้าเป็นสุนัขสมมุติเลี้ยงสุนัข สุนัขก็อาจจะอยู่กับเราเกิน3ปีอย่างเงี้ยถือว่าเก่าแก่แต่ว่าเพิ่งรับมาเมื่อวานเดือนที่แล้วอันนี้ไม่นับนะครับไม่นับนะครับแล้วก็คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดแล้วอยู่ไกลอย่างญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทเราหรือว่าใครก็ตามที่เราคุ้นเคยแล้วตอนนี้เขาอยู่ห่างเรากรณีอยู่ห่างนี่เขาอาจจะเพิ่งไปเมื่อวานก็ได้
อืมอืม อืม อืม อืม
นั่นคืออยู่ไกล
อืม
กรณีทางไกลนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับคนอยู่ไกลๆก็จะอารมณ์นี้นะฮะ
อืม ก็ครบ 5 ราศีไปแล้วนะคะ
ครับ
ที่จะมีโชคในวันที่ 1 พฤศจิกายน
ครับผม
65 นี้
ครับ
แต่เรามีให้อีก 7 ราศีค่ะอีก 7 ราศีมาดูว่าอีก
ครับผม
7 ราศีนี้จะมีโชคจากอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
ครับ ราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคจากที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานแล้วก็มีโชคจากคนรัก
อืม ราศีมิถุนค่ะราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากความฝันของคนอื่น
ครับผม อืม
ช่วงนี้ไป
อืม ไปฝัน
ช่วงนี้ไปฟังความฝันใครนะคะก็อย่าลืมเอามาเป็นโชคให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ครับ ครับ เออ ครับ
และก็ให้แอบเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ และจะมีโชคจากสายมูจ้า
โอเค ครับ ต่อไปก็จะเป็นราศีสิงห์
อืม
ราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทาง
อืม
เพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เดินทางด้วยกันนะครับสุดท้ายก็คือเลขพาหนะต่างๆฮะ
อืม ค่ะ ราศีตุลค่ะราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขที่บ้าน
ครับผม อืม
เลขที่ที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะแล้วก็เลขรถพยาบาลเลขมูลนิธิค่ะ
ครับ ครับ อืม อืมครับผมต่อมาก็จะเป็นชาวราศีพิจิก
อืม
ราศีพิจิกจะมีโชคเกี่ยวกับเพื่อนเก่าหรือร่วมกับเพื่อนเก่า คนมีอายุที่อยู่ใกล้ตัวนะครับก็คือคนที่อายุเยอะกว่านะครับแล้วก็แฟนคนรัก
อืม
คนคุย นะอันเนี้ย
อืม
ได้หมดเลย นะฮะ
ได้โชคนะคะ
ครับ
และราศีธนูค่ะราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากความฝัน
ครับผม
ราศีธนูมีเกณฑ์มีโชคจากพญานาคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายพญานาคนะคะ
ครับ ครับผม
และมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากสัตว์เลี้ยงค่ะ
ครับ ราศีสุดท้ายราศีกุมราศีกุมมีเกณฑ์มีโชคจากคนมีอายุในบ้านรวมถึงการได้รับพรจากคนมีอายุในบ้านจะทำให้ชาวราศีกุมมีโชคมีลาภ มีโชคจากคนตายตัวเลขที่เกี่ยวกับความตายต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเลขบ้านเลขรถอันนี้ใกล้ตัวสุดนะครับสำหรับชาวราศีกุม
ค่ะ ก็ครบแล้วทั้ง 12 ราศีนะคะ
ครับผม
ขอให้ 12 ราศีโชคดีรับทรัพย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับ
และขอให้ทุกๆราศีที่มารับชมนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาคิดเรื่องรายได้ก็ขอให้ได้รายได้ คิดเรื่องโชคลาภก็ขอให้ได้โชคลาภค่ะ
ครับผมสำหรับท่านที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์นะครับท่านสามารถติดต่อมาได้ทาง LINE แอดนะครับ LINE แอดโหราวิวัฒน์นะครับติดต่อมาได้เลยครับ
ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ
ครับผม
วันนี้ถ้าหากมีเสียงแทรกเข้าไปเป็นเสียงดนตรีเราก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรามาด้านนอกกัน วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ